โง่เพราะทำทวม
กราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน พบกับผมนาย NTK Studio ก่อนจะดูคลิปผมขอ 1 ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับคำเตือนนะครับ นี่เป็นการสปอยหนังเรื่อง Baby Genius เทวดาส่งมาเกิด ใครที่ยังไม่ได้ดูบอกได้เลยว่าหาดูยากมาก ถ้าพร้อมกันแล้วก็รับฟังกันได้เลย หนังเปิดมานะครับ ก็ได้มีการไล่จับเด็กคนหนึ่ง ที่ได้หลบหนีออกมาจากสถาบันวิจัยนะครับผม เด็กคนนี้มีชื่อว่าซีเวสเตอร์หรือสไลนะครับ สไลนี่เป็นเด็กอัจฉริยะเกินเด็กทารกทั่วไป ทางศูนย์วิจัยก็ต้องปวดหัวไปกับเขาอย่างไม่น้อย เพราะว่าเขาอยากออกมาตอนไหนเขาก็ออกมาได้อย่างง่าย ๆเลยนะครับ พลังของเขานี่เทียบเท่ากับผู้ใหญ่ กว่าจะจับตัวได้ก็ต้องเรียกกำลังเสริมกันเลยทีเดียว ครับผม สไลเป็นเด็กอัจฉริยะ1ใน 500 ที่ถูกเลือกมาให้อยู่ในโปรแกรม Twin Com นะครับ หรือทฤษฎีคิลเลอร์ สไลมีฝาแฝดชื่อว่าวิส อายุประมาณ 1 ขวบกว่าๆ ถูกเลี้ยงอยู่กับอีกครอบครัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาอธิบายตรงนี้นะครับ สไลอยู่ในศูนย์ทดลองเบบี้โคเป็นศูนย์วิจัยเพื่อพิสูจน์การเลี้ยงเด็กที่เหนือกว่าที่อื่น เพื่อบรรลุเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ความฉลาดของสไลนั้น เขาสามารถหลุดรอดออกมาจากศูนย์วิจัยที่ลึกลงไปอยู่ใต้ดิน 25 ชั้น โดยไม่ถูกจับเลยนะครับ เก่งจริงๆนะ ตัวแค่เนี้ย หนังก็ได้ตัดมาที่การเปิดสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ Joy World โดยมีดรเอลิน่าคินเดอร์ ผมขอเรียกเขาว่าดรคินนะครับ เป็นเจ้าของที่นี่และศูนย์วิจัย เขาเปิดบริษัทเบบี้โคบังหน้า เรื่องศูนย์วิจัยที่เป็นความลับ คนนี้คือโรบิน เป็นหลานสาวของดรคิน และอีกคนดรแดนเป็นสามีภรรยากันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าโรบินจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าน้าของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ สวนสนุกก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นสวนสนุกที่ทันสมัยสุดในโลกเลยนะครับ ในช่วงยุคสมัยนั้น แต่ดูเหมือนว่าดรคิมนี่ชอบขโมยความคิดของดรแดนซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ทั้งสองได้เปิดสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า และรับเลี้ยงเด็กอนุบาล สองคนนี้เป็นแม่บ้านและภารโรง แม่บ้านคนนี้มีชื่อว่าเมาโก้นะครับผม และอีกคนชื่อว่าเลนนี่ ทั้งสองนี่เป็นพี่เลี้ยงเด็กด้วยนะครับ ตัดมาที่ดรคินนะครับ ก็ได้คุยกับฮิปว่า ตอนเนี้ยเรามีเด็กทารกอัจฉริยะแล้วกี่คน ฮิมก็บอกว่าตอนนี้เรามีหมด 8 คนนะครับ จาก 500 คน แต่ดูเหมือนว่าดรคินนี่จะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เลยนะครับ เขาต้องการเด็กที่โตขึ้นมาแล้วเป็นผู้นำในทุกๆด้านเลยครับ มารวมอยู่ตรงนี้ สไลด์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เขามีความคิดที่ทุกคนอยากจะเข้าถึงนะครับ เขาก็กำลังจะวางแผนหลบหนีครั้งต่อไปอยู่นะครับผม
อยู่ในห้องสันทนาการ วางแผนหนีคราวต่อไปอยู่มั้ง
ตัดมาที่บ้านนะครับ ฝาแฝดของสไลด์วิชกับแคลรี่ก็ได้ช่วยแดนซ่อมท่อน้ำอยู่นะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะไปได้สวยเลยนะฮะ การซ่อมท่อน้ำครั้งนี้
โอ้ยจุดกำเนิดชีวิตฉัน
มาที่ศูนย์ทดลองเด็กคนนี้ชื่อว่าเดซิลนะครับ และเด็กคนอื่นก็กำลังทำสิ่งที่ผู้ใหญ่ทุกคนคาดไม่ถึง เช่น เล่นเพลงระดับสูง หรือเขียนอักษรโบราณ แม้กระทั่งสร้างพีระมิด ดร.คินก็อธิบายว่า เด็กที่มีอายุ 1-2 ขวบจะใช้ภาษาคนละภาษาเดียวกับเรา เป็นภาษาที่เราไม่เข้าใจ เมื่อเด็กอายุครบ 2 ขวบเต็ม ทุกคนจะลืมภาษาของตัวเอง ที่พูดก่อนหน้านั้น เพราะเข้าสู่วัยโตนะครับ และนั้นทำให้ดร.คินจะดึงแหล่งความรู้ของเด็กอายุ 1-2 ขวบออกมาให้ได้เลยนะครับ เพราะเชื่อว่าความลับของจักรวาลซ่อนอยู่ในความคิดของเด็กๆเหล่านี้ เพื่อมาพัฒนาเด็กทุกคนในรุ่นต่อๆไปนะครับ ในทฤษฎีคินเนอร์นะครับผม ดร.คิมก็ได้บอกให้เอาเด็กๆทุกคนมานั่งรวมกันอยู่กลางห้อง เพื่อมาอ่านสมองว่าทุกคนนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ และถามสไลด์ว่าคิดยังไงหรอคะ แต่ดูเหมือนว่าสไลด์เนี่ยจะยั่วประสาทไปหนึ่งทีอะ
ฟังนะด็อก ถ้าคุณจะใช้ก้นพูดตลอดเวลาแล้วก็ น่าจะหาบอมาผูกตรงก้นสั้นหน่อยนึง
ทำให้ดร.คินนั้นเดินหัวเสียออกจากห้องไปเลย
อย่ามั่นใจให้มากนักนะถูกหัว
ตัดมาที่บ้านรับเลี้ยงเด็กนะครับ โรบินก็ได้ตามหาเด็กๆ จนไปเจอว่ากำลังช่วยลุงแดนซ่อมท่อน้ำอยู่
อะไรกันเนี่ยฮะ
ช่วยด้วย
น้ำนองเลยอะ
และถามถึงดิกกี้
แล้วดิกกี้
คนนี้คือดิกกี้นะฮะ ผู้ที่จะทำทุกอย่างเพื่อจะลาออกจากงานที่นี่ให้ได้
แต่ถึงเธอจะแต่งตัวหรือว่าทำท่าพิลึกยังไงฉันก็ไม่ไล่เธอออกแน่เลยจ้ะ
ดิกกี้จะไม่ทำให้โรบินเปลี่ยนใจได้เลยอะพอโรบินได้สัญญากับพี่ชายของดิกกี้ไว้ว่าจะทำทุกอย่างให้ดิกกี้มีงานทำและจะไม่ไล่ออก
ฉันสัญญากับพี่ชายแดนว่าเราจะช่วยไอซ์พิกให้มีอาชีพโดยไม่ถูกไล่ออกนะ
แต่ก็ดูเหมือนว่านะครับ ภาระค่าใช้จ่ายภายในบ้านนั้นจะหนักหนาพอตัวเลย ทำให้โรบินนั้นกลุ้มใจเล็กน้อย วิทก็ได้ยินปัญหาที่โรบินคุยกับมาโก้ ก็ได้มาปรึกษากับแคลรี่ว่าควรจะทำยังไงดี
เพราะเราในดีดีฉันอยากช่วยเขาจัง
ระหว่างนั้นนะครับ แดนก็ได้อัดวิดีโอการสนทนาระหว่างวิสกับแคลรี่นะฮะ แต่ในขณะที่แดนกำลังนั่งฟังพวกลูกคุยกันอยู่นะครับ ก็เกิดได้ยินคำพูดที่วิสพูดว่า อย่างน้อยก็ได้คืน4ส่วน
อย่างน้อยมันก็จะช่วยได้เงินคืนสี่ส่วนแล้วหักภาษีอะ
เอ๊ะ แต่อย่าลืมนะครับว่าเด็กอายุยังไม่ถึง2ขวบเต็มนั้น เขายังไม่ใช้ภาษาเดียวกับเรานะครับ
เฮ้ยพูดได้เว้ย
แต่แดนฟังบางคำที่วิสพูดออกทำให้ตะลึงและเรียกโรบินและคนอื่นมาดูเทปที่ตัวเองอัดเอาไว้นะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่ามีแค่ดร.แดนคนเดียวนะครับ ที่สามารถฟังภาษาของวิทออก
เขาเข้าใจภาษาของเราเออ
ต่อมานะครับ ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยก็ได้พาสไลด์มาเข้าห้องนอนและจัดการเปลี่ยนที่ล็อกประตูอันใหม่นะครับ แล้วก็บอกกับสไลด์ว่านี่เป็นกุญแจที่สามารถล็อกระบบความปลอดภัยได้ทั้งตึก ดูซิว่าจะรอดออกมาได้อีกไหม และคำตอบที่ได้ก็คือ
โง่ซะไม่มี
สไลด์ก็ได้ดัดแปลงของที่เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว โหดยิ่งกว่าไอน์สไตน์อีกนะเนี่ย ดูเหมือนว่าสไลด์จะสร้างปืนเร็วกว่าเจ้าหน้าที่ติดตั้งซะอีก สร้างเร็วเกิน สไลด์ก็ได้แอบฟังรหัสผ่านจากคลื่นเสียงที่ส่งเข้ามาภายในปืน และแกะออกมาเป็นรหัสเปิดประตู จะเก่งเกินไปแล้วนะเด็กน้อย
ยิ้มหน่อย เยี่ยม
ปืนที่สไลด์สร้างขึ้นมา เป็นปืนรับส่งสัญญาณสร้างคลื่นรบกวนทำให้อุปกรณ์ที่โดนยิงเข้าไป ใช้การไม่ได้ชั่วขณะหนึ่งนะครับ สไลด์ก็ได้ไปช่วยเพื่อนสาวของตัวเอง เล็กซี่ เพื่อพาหนีออกไปจากศูนย์วิจัยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาทำให้เล็กซี่หนีไปกับสไลด์ไม่ได้นะครับผม
ฉันจะพาไปสู่กันค่ะ
โธ่ น่าสงสารเหลือเกิน
ดูแลตัวเองนะฉันจะคิดถึงเธอ
สไลด์ได้หลบหนีด้วยการเข้าไปแอบในรถเก็บผ้าอ้อมที่ใช้แล้วแหวะ เหม็นอะ หืม
ไม่ยากเหมือนกลิ่นหอมเพื่อสุขภาพเลย
ระหว่างเดินทางไปที่ทิ้งผ้าอ้อม ก็ได้เห็นแผงควบคุมการทำงานของสวนสนุกเบบี้โค หุ่นหลายตัวทำงานยังไม่ได้เพราะโปรแกรมควบคุมยังไม่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ตัดมาที่บ้านวิทนะครับ ดร.แดนก็ได้อัดวิดีโอการพูดคุยเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนว่าวิทจะนึกอะไรสนุกๆออก อยากให้ดร.แดนนั้นตกใจ เลยบอกให้แคลรี่พูดว่าป้าป๋าสิ ก็ความเป็นพ่อนะครับ ก็ดีใจสิครับคราวนี้ แล้วก็ได้เรียกโรบินลงมาดู แคลรี่ก็ไม่รอช้านะครับ ก็จัดการเรียกก๊อกสองต่อ หม่าม้า
พูดมาได้ไหม
มาม่า
เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียว ดูเหมือนว่ารอบนี้สไลด์จะหนีออกมาได้สำเร็จนะครับ สไลด์ได้ออกมาจากศูนย์วิจัยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็ได้มาพร้อมกับกลิ่นอึที่ติดมาด้วย <laughs> เหม็นน่ะ
โอ้ย ที่บ้านไม่มีส้วมไงวะ
ดูเหมือนว่าวิทจะรู้สึกแปลกๆ ใจเหมือนมันวิววิว เหมือนใครกำลังเรียกหาเขาอยู่ สไลด์ได้ถูกคนจรจัดแถวนั้นจับมาเพื่อเรียกค่าไถ่นะครับ
ผลงานบ้านไหนวะเนี่ย
จับไม่จับมาจับสไลด์ เรื่องแค่เนี้ยมันจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วนะครับ โอ้โห สงสารในคนนั้นจังเลย สไลด์จัดการปลอมตัว ผมว่าปลอมยังไงก็ดูไม่เหมือนนะครับ แสบกว่านั้นเขาได้ขึ้นไปบนรถเข็นของหญิงสาวอีกด้วย เพื่อไปขอเปลี่ยนเสื้อผ้ากับนาง แก่แดดแต่เด็กอะแต่ก็น่ารักจริงเชียว
ถอดเสื้อผ้าออกโอเคสุดล่ะแต่อย่างน้อยน่าจะเลี้ยงมื้อค่ำกันก่อนยังไม่ท่าสักอย่างเลย
ดูเหมือนว่าบ้านเลี้ยงเด็กกำลังประสบปัญหาการเงินครั้งใหญ่นะครับ ดร.แดนก็ได้เสนอแนวทางการแก้ไขโรบินให้ฟัง แต่โรบินบอก คุณไม่มีสมองด้านธุรกิจนี่ แล้วคิดได้ยังไง ดร.แดนบอกว่าผมไม่ได้คิด วิทย์คิด วิทคิดดูเหมือนว่าดร.แดนจะมีอะไรบางอย่างที่สามารถเชื่อมโยงระหว่างความคิดของตัวเองกับเด็กทารกนะครับ
ผมเปล่าคิดนะ คนที่คิดเขาจะเป็น วิทย์
ตัดมาที่สไลด์ของเรานะครับ เขารอให้ห้างปิดเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าสุดเท่ของเขา
อย่าลืมพ่อแบบ
เง่า เท่ซะไม่มี ดูเหมือนว่าเขาจะฉลาดเกินเด็กจริงๆนะครับ แต่เด็กก็คือเด็กอะครับผม ถึงเวลานอนเขาก็นอน เช้าวันถัดมา ดร.แดนและโรบินได้แข่งกันเปลี่ยนผ้าอ้อม และวันนี้เด็กกี้เปลี่ยนจากสาย hardcore มาเป็นสายธรรมะเฉย
นะโมวาสุเทวา
มันเจาะเขาได้เลยใช่ไหมเนี่ยไอ้ดิกกี้ โรบินมีแผนว่าวันนี้จะไปซื้อของเข้าบ้านที่ห้างเบบี้โค แต่ในขณะนั้นนะครับ ดูเหมือนว่า ทางเจ้าหน้าที่ได้พบสไลด์ที่หนีออกมาแล้วนะครับผม ก็ได้ติดตามตัวไป แต่ก็ดูเหมือนว่าสไลด์จะรู้ตัวเข้าให้แล้ว และได้เข้าไปแอบในอุโมงค์ของเล่นที่เดียวกับวิทที่กำลังเล่นอยู่นะครับ สไลด์ได้จัดการกับเจ้าหน้าที่อย่างง่ายดายเลยนะครับ เก่งเกิน แต่เหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อทั้งคู่สไลด์และวิทได้เจอหน้ากันเป็นครั้งแรก ทำให้ตกใจอย่างมาก วิทได้สไลเดอร์หนีลงมา และถูกเจ้าที่เข้าใจผิดว่าวิทคือสไลด์ก็ได้จับตัวไป สไลด์ได้เพียงแต่มอง โรบินก็ได้สงสัยว่าเมื่อเช้าวิทไม่ได้ใส่ชุดนี้ดิ ก็ควรสงสัยตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
แปลกจังเลยไม่ว่าลูกใส่เอี้ยมมานี่นะ
วิทก็ได้ถูกจับตัวไปที่ศูนย์วิจัยนะครับ ร้องไห้หนักมาก ไม่เหมือนสไลด์ที่เข้มแข็งเอาแต่ใจ ทำให้ดร.คินและคนอื่นนั้นต่างสงสัยว่านี่ไม่ใช่สไลด์ นี่อาจจะเป็นวิท ตัดมาที่บ้านของเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับผม โรบินได้พาสไลด์กลับบ้าน แต่ดูเหมือนว่านิสัยจะเปลี่ยนไป
ไอติมอะ
จะไม่เปลี่ยนไปได้ยังไงล่ะครับ มันก็เป็นคนละคนกันนะครับผม โอ้โห โรบินก็บอกว่าสงสัยวิทจะเมาไอติมนะครับ โอ้ย เมาเกินอย่างเงี้ย ก็เลยทำพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้ออกมา นี่ก็แปลกเกินไปนะครับคุณแม่ แคลรี่ก็ได้เดินออกมาและเห็นอย่างนั้น ก็ได้รู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่พี่ชายของเขา
อยากจะรู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ ยังก็มาจากเซาหลินโอ้โห
รอบนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่รหัสล็อกธรรมดาแล้วละสิ ยิงน็อตปิดตายประตูกันเลยทีเดียว น่าสงสารวิทเขานะครับ ต้องมาเจออะไรแบบนี้ สไลด์นะสไลด์ มาที่บ้านเลี้ยงเด็กกันนะครับ แคลรี่ก็บ่นใส่สไลด์ว่า ถึงจะหลอกพ่อกับแม่ได้ แต่ไม่มีทางหลอกฉันได้หรอก ดูเหมือนว่าสไลด์จะเจอศึกหนักเข้าให้แล้วนะครับผม
เธอไม่ใช่พี่ฉัน อย่างโง่นะ
ตัดมาที่ศูนย์วิจัยกันนะครับ ก็ถึงเวลาทำกิจกรรมของเด็กๆทุกๆคนเหมือนทุกๆวันนะครับ แต่วันนี้เพื่อนๆก็สงสัยว่าทำไมสไลด์ดูไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อนเลย ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นสไลด์ วิทก็ได้เล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังว่าเขาไม่ใช่สไลด์ เขาคือวิททั้งสองนั้นเป็นฝาแฝดกัน
คนหน้าตาเหมือนฉัน เธอชื่ออะไร วิท หายานะเกิด
และแล้วก็มาถึงเวลาดูการพัฒนาด้านสมองของเด็กๆเหมือนในทุกๆวันนะครับ แต่รอบนี้ดร.ฮีทได้สังเกตว่าสมองของสไลด์นั้นแตกต่างไปจากทุกที ก็ได้เรียกดร.คินมาดูว่า ถามว่าเนี่ยสมองของใคร ก็ได้นำเสียงของสไลด์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาเทียบกับอาทิตย์นี้ ปรากฏว่าเสียงทั้งสองนั้นไม่ตรงกัน เอาละครับ ดร.คินเริ่มวิตก ก็ได้เดินเข้าไปข้างหลังเรียกสไลด์ แต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับกลับมา แต่พอเรียกวิทย์เท่านั้นแหละ หันควับกลับมาทันที
วิท โอ้
ดร.คินก็ได้วีนแตกด่าไปทั่วโวยวายหมดว่าพวกเองนั้นมันโง่อะไรอย่างนี้ แต่อยู่ดีคิดอะไรออก คือตามอารมณ์แกไม่ทันจริงๆอะครับ เพราะอยู่ดีก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา ประเมินความแตกต่างด้านสมองของวิทและสไลด์เพื่อไปพัฒนาด้านต่อๆไปนะครับ น่าจะเป็นบ้าจริงๆล่ะครับผม ดร.คินก็รู้แล้วว่าสไลด์ได้อยู่บ้านหลานสาวของตัวเอง ก็ได้ไปตีเนียนไปเยี่ยมบ้านเพื่อจะไปหาสไลด์นั้น ระหว่างนั้นโรบินกับดร.แดนก็กำลังจะออกไปข้างนอกพอดีครับผม สไลด์ได้พยายามจะบอกว่าวิทย์โดนจับตัวไปแล้ว แต่ก็ออกตัวแรงไม่ได้ เดี๋ยวความลับจะถูกเปิดเผยนะครับผม ดร.คินก็ได้วางแผนชั่วร้ายเพื่อจะลักตัวสไลด์ เขาก็ได้ส่งมือดีเพื่อมาลักพาตัวสไลด์ได้ปลอมตัวเป็นช่างไฟฟ้า และดูเหมือนว่าไฟในบ้านก็ได้ดับลง แต่ถึงกระนั้นไอ้ดิกกี้ก็พยายามจะโดนไล่ออกให้ได้นะครับ ความพยายามนี่มันสุดๆจริงๆนะครับผม พอทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะครับ ช่างไฟฟ้าก็ได้ปลอมตัวเข้ามาเคาะประตูหน้าบ้าน และบอกว่าบ้านนี้ไฟตกจะมาเช็ควงจรไฟฟ้าให้นะครับ ขออนุญาตเข้าไปในบ้านนะครับผม สไลด์ได้เห็นก็รู้ทันทีว่านั่นเป็นลูกน้องของดร.คิน ก็ได้บอกเพื่อนๆตัวเองว่าให้ไปหลบในห้องก่อน เดี๋ยวเขาจะจัดการเอง ส่วนเจ้าดิกกี้นี่มันก็บอกทุกอย่างภายในบ้านเลยนะครับ ห้องน้ำมีกี่ห้อง ห้องนอนมีกี่ห้อง ไม่สร้างประโยชน์ยังจะเพิ่มปัญหาให้อีก โอ้ยไอ้ดิกกี้นี่นะ บ้าจริงเชียว ก็ระหว่างที่ลูกน้องคนที่หนึ่งกำลังค้นหาสไลด์ที่ห้องอยู่นะครับผม สไลด์ก็ได้จัดการมาวางกับดักนะครับ ก็ดูเหมือนว่ากับดักจะเป็นกับดักง่ายๆนะครับ ไอ้ลูกน้องคนที่หนึ่งก็ได้ดูถูกสไลด์ต่างๆนานา พอเดินขึ้นมาถึงตรงไม้กระดาน ก็โชว์อวดดีไปหนึ่งทีว่า ฉันไม่หลงกลแกหรอก คิดว่าฉันโง่ขนาดไหนเท่านั้นแหละ สไลด์ก็ได้จัดการซะเลย
โง่พอทำทวม
คนแรกผ่านไป คนที่สองก็ค่อยๆผ่านไป มามุกเดียวกันอีกกับคนแรกเลยครับ
แต่ฉันจะโง่ฉันแบ่งคนอื่นอยู่แล้ว
ผมนี่จุกแทนกันเลยทีเดียวเชียว อย่ามาซ่ากับสไลด์นะจ๊ะ ดูเหมือนว่าแผนของดร.คินนั้นจะล้มเหลว ได้สั่งให้ทุกคนย้ายออกจากศูนย์วิจัยให้หมด เพราะคิดว่าดร.แดนนั้นจะรู้เรื่องสไลด์แล้ว และอีกอย่างนะครับ วิทย์กับสไลด์ก็สามารถสื่อสารกันผ่านพลังจิตได้แล้ว นี่มันยอดมนุษย์หรือไงเนี่ย สไลด์ก็ได้วางแผนจะไปช่วยวิทย์ออกมาจากศูนย์วิจัยนะครับ โดยการฝึกเด็กๆที่อยู่ที่นั่นให้เป็นนักรบนะครับผม เดี๋ยวสไลด์ให้เด็กคนอื่นนั้นเป็นปกติบ้างเถอะพ่อคุณ แต่ดูเหมือนว่าจะไปไม่ค่อยสวยนักนะครับ ก็ได้วางแผนกับวิทย์ว่าจะเอาไงกันต่อ ก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา วิธีนี้คือการสะกดจิตแดนนี่ให้พาไปหาวิทย์สไลด์คุณจะเก่งเกินเด็กไปมากแล้วนะครับผม แล้วเอดิกี้มึงไปเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ย
เลนนี่ ดิกกี้
เมื่อไหร่ที่ผมดีดนี้ คุณจะต้องตื่น
ดูเหมือนว่าแผนนี้จะไปด้วยสวยนะครับผม ดร.แดนกับโรบินก็ได้กลับมาถึงบ้าน ผู้ปกครองก็ได้โทรมาถามว่าทำไมเด็กยังไม่มาถึงบ้านอีก ได้โทรไปหาแดนนี่ แต่ดูเหมือนว่าอยู่ในการสะกดจิตของฟลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เราต้องไประงับเรื่องคอขาดบาดตายที่เบบี้โค
ก็ได้ถามแคลรี่ว่าเกิดอะไรขึ้น แคลรี่ก็พยายามใบ้แล้วใบ้อีก จนแคลรี่หมดความอดทน ก็ได้เดินมาจับหน้าพ่อและพูดใส่หน้า ง่ายดี ก็ดูเหมือนว่าดร.แดนจะเข้าใจภาษาอยู่คนเดียวนะครับ เอาละครับ ดูเหมือนว่าฟลายจะถึงเบบี้คูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ท้าทายดร.คินว่ามาเจอกันหน่อยที่สวนสนุก ก็ได้บอกเพื่อนๆให้ทำตามแผนที่เตรียมไว้ เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปอยู่บนแผงควบคุมข้างบนเอง ดูเหมือนว่าโปรแกรมควบคุมที่เจ้าหน้าที่พยายามแก้ไขเป็นชาติ สลายจะแก้ง่ายยิ่งกว่าการเปลี่ยนกางเกงในซะอีกนะครับผม ก็เป็นเด็กฉลาดนะครับผม
แล้วเราจะได้เริ่มเกมกันเลย
สวนสนุกสลายก็ได้เริ่มต้นขึ้น เด็กๆที่ศูนย์วิจัยได้หนีออกมาจากนั้นตุ๊กตาที่สลายจัดการดัดแปลงขึ้นมาใหม่ ก็ได้จัดการกับกลุ่มดร.คินแบบชิวๆนะครับ
มัดขวา ฮุกซ้าย
ดร.ฮีทได้หนีขึ้นไปบนรถไฟเหาะ และจะหนีขึ้นไปทำไมล่ะครับดร.คิน ดูเหมือนว่าเด็กทุกคนในศูนย์ทดลองนี้จะเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่แค่สลายคนเดียว แต่มันซ่ากว่าเพื่อนไง เหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดี แต่ดร.คินก็ยังอยู่ จัดการลักพาตัววิทย์เพื่อหวังขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อหลบหนีออกจากตรงนี้นะครับ ที่รออยู่บนดาดฟ้านะครับ แต่ก็บอกสลายว่าถ้าแกรักน้องแกมาก รู้นะว่าต้องทำตัวยังไง ดูเหมือนว่าทุกอย่างนั้นจะหมดความหมายที่ทำมาทั้งหมด ระหว่างนั้นโรบินกับดร.แดนก็มาถึงพอดีกันนะครับ ก็ได้บอกว่า ดร.คินได้พาลิสขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อหลบหนีไปนะครับ โรบินก็ได้ตามขึ้นไปนะครับผม เหมือนว่าจะทันเวลาพอดี ดร.แดนก็ได้กระโดดเกาะขา แต่เสียหลักตกลงมาทำให้โรบินนั้นวิ่งกระโดดเกาะอีกแรงหนึ่ง ก็เหมือนหนังไทยแหละครับ ตำรวจจะชอบมาฉากสุดท้าย ดร.คินก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่น้าแท้ๆของโรบิน แม่ของโรบินนั้น ขอเธอมาเลี้ยงตั้งแต่เกิด พอพูดจบเท่านั้นแหละ ก็ได้รับประทานไปหนึ่งหมัดเต็มๆแบบไม่มีหักเลยนะครับ จากนั้นก็ได้ช่วยวิทย์เป็นผลสำเร็จ ฟลายกับวิทย์ก็ได้รู้แล้วว่าทั้งสองนั้นเป็นพี่น้องกัน และอีกไม่นานฟลายก็จะข้ามวัย2 ขวบแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นเด็กโต ฟลายก็ได้บอกกับวิทย์ว่าแล้วค่อยไปเจอกันอีกฝั่งหนึ่งนะวิทย์ ดูเหมือนว่าการตกลงมาจากฮอนั้นทำให้ดร.แดนสมองเสื่อมชั่วคราว แต่กว่าจะจำได้นั้นทั้งสองก็ได้ข้ามวัยกันแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะมีแคลรี่คนเดียวเท่านั้นที่ยังกุมความลับอยู่นะครับ แต่เลือกที่จะไม่บอกว่าความลับของจักรวาลนั้นเป็นยังไง โอ้โห เก่งเกิน และไอ้ดิกกี้ก็หายเพี้ยนแล้ว ดีใจด้วยนะดิกกี้ แต่ดูไปดูมาดิกกี้ก็หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย จริงๆก็มีต่อภาค2นะครับ แต่ขอดูยอดวิวของหนังเรื่องนี้ก่อนนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผมก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไปที่ 2.6 คะแนน ทำไมมันน้อยจังเลยล่ะครับ ผมว่ามันเป็นหนังที่สนุกมากเลยนะฮะ และเว็บมือเขินหน้าของเราก็ได้ไปเพียง 2% และได้คะแนนจากผู้ชมทางบ้านไปที่ 24% ดิ่งลงเหวกันเลยทีเดียวเชียว อาจจะหาดูได้ยากด้วยละมั้งครับผม ก็เอาละครับ หนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ดูเรื่องนี้จบนะครับ ถ้าดูจบแล้วพิมพ์คำว่าจบให้ผมหน่อยนะครับผม สำหรับวันนี้ผม ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย